กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาช่วงบ่ายๆกันนะครับมาติดตามครับแนวทางนะครับ อาครับได้ตัวเลขแนวทางครับมาจากน้องภูผาครับอ่าน้องภูผาเพิ่นฝัน แล้วก็เพิ่นเลยได้รูป อ่าธูปมาจุดนะครับธูปไอ้ไข่มาจุด อ่าว่าสิเป็นตัวใดนั่นนะครับอ่ามาติดตาม ครับนานๆที่นะครับน้องภูผาจะได้ให้ตัวเลขแนวทางครับเคยแตกสามตัวตรงมาแล้ว เอฟ ซี ที่ อ่า รู้จักกับแนวทางตัวเลขของน้องภูผากะคงสิรู้กันดีนะครับแนวทางสองพฤษภาคมกับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาสิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับไปสัมผัสสดๆน้องภูผากัน อามักชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์ให้น้องภูผาในเด้อครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับเพื่อมีโชคมีลาภนำน้องภูผานะครับ อ่าแนวทางสองพฤษภาคมนะครับ อ่าสิเข้าพาไปนะครับ สัมผัสสดๆน้องภูผากันนะครับ อ่าน้องภูผาก็นั่งอยู่นี่พอดี ครับสวัสดีครับน้องภูผาครับ
ครับ
อ่าเป็นจังไดก็ลูก ฝันบ่หรือจังใดก็บอกให้ฟังดูบอกให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังดู
ฝันแล้วก็มาจุดธูปเลขไอ้ไข่ครับ
ฝันฝันว่าจังไดที่แรก
ฝันว่าที่แรกว่าเพิ่นพาไปเที่ยวครับ
ใครพาไปเที่ยวลูก
เขาเจ้าครับ
โอ้เขาเจ้าเพิ่นเพิ่นพาไปเที่ยว
ครับ
บัดนี้
หม้อง หม้องเที่ยง หม้องที่ไปนั่นแหมครับ
โอ
ข้ามไป
้
ไป ไปหม้องอยู่กับพญานาคหม้องพู้นแหมครับ
โอ้มองไป มองไปเที่ยวพญานาค
แม่นครับ
หาพญานาค อ่าบ่แม่นคำชะโนดบ่บัดนี่เป็นหม้องใดน้อบัด
แม่น หม้องคำชะโนด
หม้องคำชะโนด บัดนี้น้องภูผาขี้
พู้นครับ
บัดนี้น้องภูผาได้ไปได้ธูปอันไอ้ไข่มาแต่ไสมาจุด
อยู่ อยู่ อยู่ในห้องครับ
โอ้ได้ธูปในห้องธูปไอ้ไข่อยู่ในห้อง อ่าน้องภูผาจุดเองได้บ่ลูก
ครับ
ครับน้องภูผาเพิ่นจุดเองนะครับเพราะว่าอ่าทางแอดวิไลนะครับวังเที่ยงนั่นออกไปบ้านสวน ไปเอา อ่าน้ำ ให้ น้องหมาให้น้องหมูแน่แล้วก็ให้ไก่แน่นะครับเพราะว่าอากาศร้อน นะครับกลับมา อ่าเพิ่นเลยเอิ้นไปเบิ่งว่าน้องภูผาจุดธูปไว้นะครับ ตอนนั้นแค่เห็นสองตัวนะครับทางแอดวิไลเขามาเห็นสองตัว อ่าตัวที่สามนั่นว่าทันได้เบิดนะครับ ก็เลยรออยู่สักพักหนึ่ง อ่าตอนนี้ก็ธูปใหม่เบิดแล้ว ก็เลยให้น้องภูผามาพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับ หาตัวเลขสีงามอยู่นะครับ เอฟ ซี เอาสามตัวตรงๆเลยเดี๋ยวให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้สัมผัสน้องก่อนและจังสิให้เบิ่งตัวเลขแนวทางจากธูปฝันฝันตอนไหนลูกฝันตอนไหนฟ้า
ฝันเมื่อคืนครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันวางใดก่อฝันว่าได้ไปเที่ยว
ฝันได้ได้ไปเที่ยวไปไปไปหม้องเก่าครับ
โอ้มาเที่ยวหม่องเก่า
บางตอนที่ตอนนั้นครับ
ไปไปหลายคนบ่
ประมาณหลายอยู่ครับนิดนึง
บ่โอ้ก็เลยก็ก็เลยได้ไปธูปมาจุดขอขอโชคลาภบ่
ครับจุดสามทีจุดสามเทียครับ
โอ้จุดจุดสามเที่ยธูปจังติดบ่
บ่แม่นครับ
โอ้จุดสามเที่ยธูปจังติด
จุดจุดสามรอบเอาเอาธูปมาจุดสามอัน
โอ้
จุดแล้วบ่มีตัวเลข
โอ้พวกนั้นบ่มีตัวเลขสองสองอันนั้นบ่มีตัวเลข
ครับ ตัวตัวนี้ครับที่มีตัวเลข
ตัวตัวที่สามนี่อันธูปธูปดอกที่สามจึงมีตัวเลขขึ้น
ครับ
โอ้หมายความว่าสองสองสองดอกนั่นเพิ่นบ่ให้
ธูปไปใคร ครับ
อันอันนี้เป็นธูปไอ้ไข่แม่นบ่
ครับ
โอ้
คนแรกหายครับ
ก็เลยให้สามตัวตรงเลย
ครับ
อืมห้าศูนย์แปดงามงามนะครับ เอฟ ซี แม่นบ่น้องผู้
ครับ
ห้าศูนย์แปดให้ให้ เอฟ ซี ตัดเหรียญนำบ่ให้
ตัดลิ้นนะครับ
ให้ตัดเหรียญนำ
ครับ
ให้ตัดให้ เอฟ ซี ตัดเหรียญนำแตกแท้แน่นอนบ่
บ่รู้ครับ
อ๋อบ่รู้
ครับ
โอ้ขอไอ้ไข่ขอน้ำปูดอกเพิ่นก็สิบ่ให้อยู่บ่ลูกขอน้ำปูคักแล้วแม่นบ่ตอนไปเที่ยวนั่นในฝันนั่นเออ
ในฝันก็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 สะเดินมารอบตื่นตื่นขึ้นมารอบหนึ่งแล้วก็นอนหลับอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้ฝันสะเดือดตื่นสะดุ้งขึ้นมา
อีกรอบหนึ่งกินน้ำแล้วก็นอน นอนอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้ลุกขึ้นมากินน้ำอันนอนสะดุ้งก็เลยฝันอีกอ่ะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับ เอฟ ซี งามงามเนาะน้องผู้เนาะอ่ะมาเบิ่งครับน้องผู้พานี่ทับธูปตอนนี้ธูปก็ตั้งอยู่หน้าน้องนะครับอ่าน้องพูดอย่าจับเด้อเดี๋ยวมันสิแตกเออเอาเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอน้ำกันงามนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับเดี๋ยวสิซูมเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ อาร์ เอฟ ซี นะครับเบิ่งน้ำกันคุณพ่อคุณแม่นะครับเพื่อตัวเลขแนวทางของน้องผู้พาถูกอกโดนใจเดี๋ยวถ้าแอดวิไลขยายกล่องให้เบิ่งคักๆเลยอ่าเนี่ยครับ มันเป็นห้าศูนย์แปดนะครับ เอฟ ซี ห้าศูนย์แปด น้องผู้ผาให้ เอฟ ซี ตัดเลนนำบ่ลูก
ครับ
ตัดเลนก็จะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้า แปดศูนย์ศูนย์แปด ห้าแปดแปดห้าน้องผู้ผา โอ้อ้าวงามอยู่เด้อครับ เอฟ ซี ห้าศูนย์แปดนะครับ อ่าแนวทางน้องผู้ผาจุดเองนะครับเพราะว่าแอดวิไล เพิ่งออกไปบ้านสวนกลับมานะครับแล้วก็น้องผู้ผาเอินไปเบิ่งตอนนั้นเพิ่งเห็นแต่หากับศูนย์ นะครับแปดยังบ่เห็นนะครับตอนนั้นแปดยังบ่เห็น ก็เลยล่อเบิ่งอีกสักครู่ก็เลยได้ตัวเลขแนวทางกับห้าศูนย์แปด อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลสิเขียนใส่กระดาษ นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเลขถูกน้องผู้ผานะครับ อ้าวถือว่าน้องผู้ผาฝัน ใกล้โค้งสุดท้ายกันเลย ฝันสองรอบที่ลูก
ครับ
ฝันสองรอบสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยตีเมื่อคืนนี่ตี โอ
ตื่น
้
ตื่นขึ้นมา ครับ
อืม เอาครับเดี๋ยวสิเขียน ตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอ อ่าแนวทางของน้องภูผา นะครับ
แลกกันได้เปลี่ยนกันได้นะครับ
อ่าครับเดี๋ยวจะให้น้องภูผาจับตัวเลขโซ่นะครับก็คือ นะครับ ห้าศูนย์แปดนะครับ อ่าให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับตัดเลนเอาเด้อครับจะตัดแบบใดนั่นก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อตัดเลนเอา นะครับให้ตัดเล่นเอาเลยนะครับ ตัดเลนเด้อครับ ตัดเลนนะครับ อ่าเดี๋ยวเสียน้องผู้ผาจับให้ เอฟ ซี เบิง นะครับ อ่ะน้องผู้ผาจับเด้อ อ่านี่ อ่ะจับตั้งนี่เลยอ่ะจับที่เคียงทูบนี่ละ อ่ะจับจับมุมนี้เออจับตรงๆ จับไว้เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอกันลูก เอาครับ นี่ครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ก็เห็นแล้วตัวเลขแนวทางเมื่อกี้นี่นะครับ อ่าแคปหน้าจอครับเลขธูปน้องผู้ผานะครับแนวทางห้าศูนย์แปด อ่าน้องผู้ผาว่าให้ตัดเลนเอาเป็นบนล่างเด้อครับเป็นบนล่างนะครับเพราะว่าแนวทาง อ่าเลขธูปนะครับเป็นบนล่างไปเลยนะครับ ห้าศูนย์แปด อ่าให้ตัดเลนเอานะครับ เอฟ ซี เพื่อโชคเพื่อหมาน้ำหนองผู้ผานะครับเพราะว่าหนองผู้ผาจุดด้วยกับมือเอง อ่าครับนี่ก็คือเลขธูปนะครับนี่ ครับน้องผู้ผา นะครับจุดกับมือเองนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกรอบหนึ่งนี่ครับ ครับแคปหน้าจอเด้อครับ อ่ากับห้าศูนย์แปดนะครับ โชคหมานอยู่ดอกเนาะน้องผู้ผาเนาะแม่นบ่
ครับ
อ่าหมันหมันเฮงเฮงรวยรวยๆอ่ะ สุดท้ายนี้นะครับกะขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่เบิ่งที่ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องผู้ผานำอ่ะกราบไล่ เอฟ ซี ลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันหมานเนาะลูกเนาะ
ครับ